เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
3 2 1นี่แหละค่ะป้ายลงไปเลยนะคะ บนป้ายบาติกของเราค่ะ นี่แหละค่ะ เปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ ตลาดเที่ยวได้สไตล์ไทยๆ สวยจริงๆค่ะท่านแหม ศิลปะนะคะ มันขึ้นอยู่กับมุมมอง และนี่นะคะคืองาน Village to Town นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 20 ต้องมี skill นะคะ แล้วก็ข้อมือต้องแข็งแรงพอสมควรด้วยนะคะ สวยแล้ว ได้แล้วขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนิดนึงนะคะท่านขาเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีต่อกับเราเลยนะคะ
เรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมเจ้าขาพาณิชย์ จัดกิจกรรมตลาดเที่ยวได้สไตล์ไทยๆ Village to Town ณ เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้า ยกคาราวานสินค้าชุมชนมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ตามนโยบายของพระท่านจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เพื่อเชื่อมโยงการค้าส่งเสริมผลิตภัณฑ์สินค้า สร้างรายได้ให้ชุมชนเข้มแข็งเปิดงานตลาดเที่ยวได้สไตล์ไทยๆ Village to Town ครั้งที่ 15 และ 16 บริเวณชั้น G ลานโปรโมชั่นลิฟต์แก้ว ระหว่างวันที่ 15 ถึง 20 มิถุนายน 2565 จากนั้นก็ชมการแสดงและก็ร่วมทำเวิร์กช็อปกับร้านค้าภายในงานเจ้าค่ะ
อร่อยมากค่ะ ภูมิปัญญาของคนไทยเพียงแต่ว่าเรา adapt ขึ้นมานิดหน่อยนะครับใส่ภูมิปัญญาใส่เทคนิคเข้าไปนิดหน่อย มันก็ร่วมสมัยแล้วก็เด็กหนูๆวัยรุ่นก็ทานได้
ดีใจที่พี่ๆมานะครับ แล้วก็ดีใจที่พี่ๆได้เงินกลับบ้าน นะครับ นี่คือความปรารถนานี่คือเจตนา นะครับ ของกระทรวงพาณิชย์ตั้งใจ อยากจะสร้างรายได้ให้กับพวกเรา และก็พยายามจะปลุกปั้นพวกท่านขึ้นมาพัฒนาทุกอย่าง ดีใจครับดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ทางกรมการค้าภายใน ถือว่าทุกท่านเป็นพี่น้องของเรา